อาจารย์ครับได้เวลาทานอาหารแล้วครับเต็มไปหมดเลยครับอาจารย์
โอ้โหดูแล้ว น้ำลายไหล
ย้ำใหญ่ๆนะครับแต่ก่อนจะไปถึงอาหารครับต้องบอกว่าบรรยากาศภายในร้านของที่นี่นะครับอาจารย์สวยงามมากออกแนวศิลปะ
เป็นศิลปะประติมากรรมที่แปลกๆนะ
ครับ
มีไม้มีอาร์ตแล้วก็มีพวกผ้าเอาของเก่าของใหม่มาปนกันได้แบบอย่างลงตัว
ครับนะครับร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะครับอาจารย์
อูเจียว
ฉันปั่น
ฉวนปั่น
โอ้เจียวฉวนปั่นนะครับ
อูเจียวฉวนปั่นต้องคิดสักพัก
นะครับใครที่ได้มีโอกาสที่มาที่ไต้หวันเนี่ยก็อย่าลืมมาทานที่นี่ครับต้องบอกว่าแปลกประหลาด
ใช่ครับ แปลกมาก
โอ้อาจารย์ครับต้องบอกว่าที่นี่สวยงามแล้วก็การตกแต่งนี่แปลกตาไม่เหมือนใครจริงๆครับ
ใช่ใช่มีทั้งงานไม้
ครับ
งานเหล็กงานปูนเข้ากันได้ดีเลย
ครับ นะครับเรียกว่าสวยงามแปลกตามากเลย